ครับก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมให้นะครับ มีเพื่อนสมาชิกอยากจะใช้ โปรแกรม Echolink โดยใช้ไมค์บลูทูธนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ไมค์ PK นะครับ สามารถใช้กับโปรแกรม Echolink ได้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ก็เซตค่าเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถกดใช้งานทดสอบ test 1 2 3 4 5 test ทดสอบเสียง 1 2 1 2 test ทดสอบ นี่นะครับ
ใช้งานทดสอบ test 1 2 3 5 test ทดสอบเสียง
นะครับ
1 2 1 2 test ทดสอบ
จะลองเบาเสียงลงมาได้ก่อนนะครับ เร่งเสียงเพิ่มเสียง test เสียงทดสอบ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 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 test ทดสอบเสียง
เสียงทดสอบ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 
ผมกำลังจะพยายาม ลดเสียงลงมาอ๋อแต่ก็ลดได้เยอะนะครับเสียงลดได้เยอะนะฮะ
5 test
เสียงลดลงมาได้เยอะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทดสอบ1 2 3 4 5 test ทดสอบ test 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5 test ทดสอบ test 1 2 3 4 5
ครับประมาณนี้นะครับ ทั้งลำโพงและไมค์ใช้ที่ตัวบลูทูธครับ